ครับคือไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรกันใช่เออ
ไปไหนมาไหนกันจะต้องระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ก็ไม่ได้ระวังตัวนะเวลาจริงๆแล้วไปไหนมาไหนหรือว่าไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวอะไรกันเนี้ยส่วนมากก็จะมีแบบว่าพี่ๆด้วยไปด้วยกันอย่างเช่นพี่มากกี้พี่บอยหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปด้วยกันเงี้ยก็อยู่ในสายตาของคนอื่นอยู่แล้วเงี้ยครับผม เคนภูมิภูมิเพื่อนผมนะไม่เคยมีปัญหากันเลยครับในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเพราะว่าผู้จัดการก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย งงครับ <laughs> ไม่เคยคุยกับพี่โอเรื่องเคนเลยครับ ใช่ครับว่าคุยแต่เรื่องคุยกับพี่โอนี่คุยเรื่องสนุกคุยแต่เรื่องรถเรื่องมอเตอร์ไซค์ เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยพี่โอเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากครับ ครับ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่นะฮะยังอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแล้วน่าจะเป็นทางพี่เอคุยกันมากกว่าหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่ทราบเรื่องข้อมูลตรงนี้ครับผม อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง ยังครับผมยังคุณแม่ก็ไม่รู้ ก็ไม่นะครับไม่นะครับจริงๆก็จะรู้นะฮะใช่ครับแต่ว่า ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
สำหรับเรื่องของณเดชน์ที่ว่าปลอมตัวไปกับยาย่าสองคนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเลยคบกันตอนไหนหรอ
ครับ เออ เออ
คบกันตอนไหนไม่ได้คบกันแล้วก็เรื่องของที่จับมือกับมาริโอแบรนด์เคนภูมิภูมิบอกว่าไม่มีเลยไม่เคยมีปัญหากันแล้วก็กลุ่มเนี้ยเนี่ยรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ เออ อืม อืม อืม
ส่วนในเรื่องของ Unilever เป็นยังไงบ้างณเดชน์บอกว่าไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าทางพี่เอเนี่ยคุยกันมากกว่าแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องข้อมูลตรงนี้
ครับ
รวมไปถึงเรื่องค่าตัว10ล้านจริงหรือเปล่าบอกว่าไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงอาจจะ9 ล้านหรือเปล่า
อืม โอ้ 9.9 ล้านไม่ถึง10 ล้านโอเค
ไม่ถึงเขาบอกไม่ถึงนะจ๊ะ
มางานนี้อีกหนึ่งงานแล้วกันสำหรับนี้เลยลางลิง The Aerialist นะครับเขาบอกว่าจะเป็นละครเวทีครับที่จะสร้างปรากฏการณ์นะครั้งแรกของประเทศไทย
ค่ะ อืม
โดยเล้งนะฮะราชนิกรนะฮะก็ The Winner of Thailand Got Talent
ค่ะ อืม
ในปี 2012 นะครับเป็นการแสดงละครเวทีในรูปแบบละครกายกรรมร่วมสมัยนะฮะจะเป็นซึ่งได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากตัวละครในวรรณคดี
ค่ะ อือฮึ
เรื่องรามเกียรติ์นะฮะที่จะมาตีแผ่เรื่องราวความรักผ่านกายกรรมอันน่าตื่นตานะฮะนอกจากคุณเล้งราชนิกรแล้วนะครับยังได้สี่สาวสวย
อืม ค่ะ อืม
คุณนุกสุทธิดานะฮะคุณแคทริยาอิงลิชคุณธัญญาธัญเลศและพี่จ๋ายยศศินีนะฮะใครที่อยากชมก็เปิดแสดง
ค่ะ อืม
16-17 นะครับ 1 ทุ่มตรงบัตรราคา
ค่ะ
2,000 1,500 1,000 บาทที่โรงละครอักษรานะครับนะเจอคุณแคทริยาทั้งทีครับ
ครับ อืม
อัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณพ่อเขา
ใช่
ณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงจิตใจของคุณแคทตอนนี้เป็นยังไงบ้างและโอกาสที่จะหายขาด
อืม เออ
มีบ้างหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
ค่ะ
คุณพ่อทรุดนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ คือหมอจะให้สแกนแบบทุกเดือนหรือ3เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สแกนเรื่อยๆ จน หลังจากทำคีโมเสร็จไป3เดือนก็กลับมาสแกนปรากฏว่ามะเร็งกลับมา แล้วก็ คราวนี้ก็คือใหญ่ขึ้น คือขึ้นที่เดิมแล้วก็ใหญ่ขึ้น แต่ว่า เพิ่งผ่าออกเมื่อ3วันที่แล้ว ก็คือตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ แล้วก็ คุณพ่อเขาก็ รู้สึกเหมือน เขาก็ งงว่าทำไมมันถึงกลับมา แต่ว่ามันก็คือเป็นมะเร็งชนิดที่ ไม่มีวันหาย แล้วหมอเขาก็บอกว่าทำใจ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือ ประมาณถ้าคนที่ทราบเรื่องมะเร็งชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือน แต่นี่คือคุณพ่ออยู่ได้มาปีกว่าแล้ว
ยังไงบ้างสภาพจิตใจของตัวเราเอง
พยายามที่จะให้คุณพ่ออารมณ์ดี แล้วก็มันก็ช่วยตัวเราด้วย ในทางที่แบบพยายามมองในแง่บวกตลอด แล้วก็พยายามที่จะให้กำลังใจกับพ่อ แล้วก็คอยบอกพ่อว่าสู้นะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอย่างเมื่อวานคุณพ่อก็ร้องไห้แบบ ไอไม่อยากอยู่แล้ว ไอไม่ไหวแล้วไม่อยากเป็นภาระให้ใครอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ ก็เลยบอกพ่อพ่อ ไม่ได้เป็นภาระให้ใครเลย ทุกคนอยากจะเห็นพ่อดีขึ้น อยากจะให้พ่อสู้ แล้วพ่อก็แบบ ร้องไห้แล้วก็ขอโทษ แล้วก็ เขาก็บอกเขาไม่อยากเป็นภาระให้ใคร แค่ก็บอกไม่ได้เป็นภาระให้ใคร แต่ถ้าพ่อขอโทษเนี่ยพ่อต้องสู้ ไม่ใช่ขอโทษแล้ว อยากไป คือถ้าพ่อขอโทษพ่อต้องสู้
เรื่องค่ารักษาครอบครัวยังไหวขนาดไหน
เรามีวิธีการคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลย ก็ คือ ก็ยังไงก็ต้องรับงานให้มากที่สุดที่จะทำได้อะไรเงี้ย แล้วก็
เครียดไหมคะพี่แคทตอนนี้เรื่องนี้
นิดนึง
ราคา
ก็นิดนึง เพราะว่าก็อึ้งเหมือนกัน เขาบอกค่ารักษายาคีโมอะไรเงี้ย ประมาณเดือนละ400,000ค่ะ ก็ ยังไงก็ต้องพยายามหาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่แค่หลังจากข่าวนี้ออกไปถ้าผู้จัดอะไรเขาดูอยู่ก็อาจจะ
แค่
ขอรับ
ยินดีเลยอะค่ะ จริงๆแล้วคือแบบ มันก็มีละครติดต่อเข้ามา แล้วก็พอมันไม่ลงตัวก็เลยไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีช่วงที่แคท ซ้อมคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็คือโหนผ้าทุกวันตั้งแต่แบบ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 แล้วก็บ่าย 3 ถึง 5 ทุ่มซ้อมเต้นเป็นเดือนก็เดือนหนึ่งอะค่ะ เดือนกว่าๆก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นเลย อัลบั้มตัวเองก็ เบรกก่อน <laughs> อีกแล้ว
ตอนนี้งานอะไรที่คิวทำได้คือทำหมดเลย
จะพยายามทำให้มากที่สุดที่จะทำได้ตอนนี้ แต่ก็คือแบบมันไม่ใช่แบบว่า อะไรก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็เหมือนมันก็ต้องเลือกงานนิดนึงด้วย
นะก็อัปเดตอาการล่าสุดก็คือทรุดลงนะฮะก็เหมือนกั่บหลังจากที่ให้คีโมไปแล้วแล้วก็ผ่าตัดไปแล้วแต่ว่ามะเร็งเนี่ยกลับมาขึ้นที่เดิมแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับจริงๆเขาบอกว่าคุณหมอบอกว่าคุณพ่อของคุณแคทเนี่ย
ใช อือฮึ ใช่ อืม ค่ะ
จะอยู่ได้ไม่เกิน6เดือนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่มาปีครึ่งปีกว่าๆแล้วนะฮะก็ใจสู้แต่ว่าช่วงนี้
อา อ๋อ อืม
ใจไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้เป็นภาระ
ใช่ไม่ไหวแล้วเนาะ อืม
ของคนรอบข้างคุณแคทก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ภาระมันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วนะฮะส่วนค่ารั่กษาเขาบอกว่าเดือนละ
อืมๆๆ อืม ใช อืม
400,000 บาท
โอ้โฮเยอะมากเลยนะ
เยอะมากๆเลยนะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้ใครที่อยากติดต่อพวกงานละครก็ติดต่อได้แต่ว่าก็ต้องดูคิวเขาอยู่เหมือนกันนะครับก็ค่ารักษาเขาบอกไหวไหมก็พยายามที่จะทำเต็มที่
อือๆๆๆ อ๋อ อืม
ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับก็ขอให้คุณพ่อเขาหายไวๆแล้วกันครับ
ใช่ ค่ะมากันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับกิจกรรมโคคาโคล่าอนุรักษ์ชายฝั่งสากลนั่นเอง งานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่บางแสนชลบุรีนั่นเองค่ะเขาบอกว่างานนี้เลยนะคะก็ได้ขนทัพศิลปินเพียบเลยนะคะทั้งซันประชากร นิวชัยพลนะคะเซนเดอะสตาร์บุญเดอะสตาร์บูมปิยพันธ์ไนกี้นิธิดลพลอยแล้วก็ศิลปิน
อืม
3 2 1 นั่นเองแล้วก็ยังมีดีเจสุดซีดอีกด้วยนะคะแน่นอนเลยเจอศิลปินวง 3 2 1 อัปเดตกันหน่อยละกันว่าตอนนี้เนี่ยมีซิงเกิลอะไรปล่อยมาบ้าง รวมไปถึงมันมีกระแสมาว่าเหมือนกับว่าป๊อปปี้เนี่ยกับใบเตยเนี่ยแย่งซีนกัน
อ๋อกับเพลงแน่นอกว่างั้น
เออใช่เกาเหลากันจริงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปให้เขาเคลียร์กันค่ะ
ครับ
ตอนนี้ครับมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่าเพลงเธอมีเขา
ค่ะ ค่ะ
White Flag นะครับ ปล่อยไปแล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคเลยครับใช้ได้ครับ แต่ว่าหลายคนก็จะมาพูดว่าแบบ เอ้ยมันดังไม่เท่าแน่นอกอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงว่ามันจะมาทำอย่างนั้นอีกรอบติดติดกันได้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่ากระแสก็ถือว่าโอเคครับ
อืม อะค่ะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้ปล่อยออกมายังประมาณ3-4 อาทิตย์3อาทิตย์ตอนนี้ก็6
อืม
ล้านวิวแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยมาเพื่อที่กลบกระแสของแน่นอกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับคือตอน
หรือยังไงคือหลายคนมองอย่างนี้ไงคะ
คือเราทำอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มเต็มนะครับชื่อว่า
อืม
3 2 1 Monday มีทั้งหมด 5 เพลง แล้วเพลงแรกก็คือแน่นอก
อืม
แล้วเพลงที่
อืม
2 มันก็เสร็จไปนานแล้วมันเสร็จพร้อมแน่นอกแล้วแหละ แล้วเราไม่คิดว่าแน่นอกมันจะดังขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วพอนี้พอมันถึง plan ที่ต้องปล่อยซิงเกิลต่อไปเราก็ต้องทำตาม plan
โอเคค่ะแล้วก็ถามนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เห็นบอกว่าป๊อปปี้กับใบเตยนี่คือแย่งซีนกันเด่นอยู่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ แย่งซีนเลยเหรอคะ ไม่น่าจะแย่งกันได้นะเพราะว่าแบบเราจริงๆแล้วเรามากันคนละสายอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นการรวมตัวมากกว่าที่พอพี่ใบเตยมารวมกับพวกเรา3 2 1แล้วทำให้เพลงแล้วเราเปิดแน่นอกเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วก็ประสบความสำเร็จมากถึงขนาดนี้อะค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็คือในคอนเสิร์ตนี่คือเราก็คือเต็มที่กับตรงนี้คือไม่ได้แข่งกับพี่ใบเตย
เต็มที่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอาจจะแบบว่ามีแบบว่า battle กันอันนี้คงต้องเข้าธีมกับคอนเสิร์ตอะค่ะเพราะว่าสำหรับคอนเสิร์ตปีนี้เนี่ยค่ะครบรอบ 6 ปีของคามิกาเซ่จะชื่อคอนเสิร์ตว่าคามิกาเซ่ K-Fight Concert ค่ะมันก็เลยเป็นธีมที่ทุกคนอาจจะมีคนเห็นรูปแล้วอาจจะคิดว่าอุ๊ยดูทำหน้าไม่ดีใส่กันหรือเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นธีมของคอนเสิร์ตค่ะก็คือเราพวกเราคามิกาเซ่จะอยู่ฝ่ายน้ำเงินแล้วก็ฝ่ายคู่แข่งมีพี่ใบเตยอาร์สยามแน่นอนที่จะมา battle กับพวกเรา3 2 1นะคะและรวมถึงศิลปินคนอื่นต่างค่ายจะอยู่ฝั่งแดง ก็ถ้าอยากรู้ว่าบนคอนเสิร์ตจะแบบว่า สู้กันแค่ไหนนะคะ จะฟาดฟันกันแค่ไหนก็ต้องไปดู 13 ตุลาคมนี้ค่ะ
แต่เรามีในคอนเสิร์ตนี้คือเพราะว่าทางพี่ใบเตยแฟนคลับเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าใครที่ได้รู้จักตัวตนของพวกเราทั้งพวกเราทีทวันแล้วพี่ใบเตยจริงๆจะรู้ว่าจริงๆเราไม่มีอะไรเลย เราเวลามาเจอกันถึงจะไปออกงานบางที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเล่นด้วยกันครบ 4 คน แต่ว่าบางงานที่ได้ไปเจอกันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโชว์มันได้โชว์แบบเต็มรูปแบบจริงๆ มีพวกเราครบ 4 คนจริงๆอะค่ะ
อ่ะก็ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะคะใครที่น่าจะเคยเห็นแล้วล่ะเนาะสำหรับเพลงเธอมีเขานั่นเองต้องบอกว่ากระแสตอบรับเนี่ยใช้ได้
ครับ ครับ อืม
เพราะว่ายอดวิวเนี่ย6
อืม
ล้านวิวแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าอาจจะยังไม่เท่าแน่นอกประมาณนั้นก็บอกว่าจริงๆก็อย่าไปเทียบกัน
อย่าไปเทียบสิ
อันนั้นก็มันก็ขึ้นไปเยอะละเหมือนกัน
ปล่อยเขาไปอ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือข่าวของป๊อปปี้ที่กับว่ากับใบเตย
ถูกต้องครับ
แย่งซีนกันเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่น่าจะแย่งกันได้เพราะว่าเพลงเนี่ยมันก็คนละแนวแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตรวมตัว
เออ ครับ
6 ปีกับมิกาเซ่ด้วย แต่ว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยก็เหมือนอาจจะต้องมีแบบการ
อืม บลัฟกันหน่อย
ดวลกัน นิดนึงก็ดูเหมือนกับว่าจะทะเลาะกันหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยไม่มีแน่นอน
ไม่มีอย่างแน่นอนก็รอติดตามได้ของกามิกาเซ่
ใช่
K5 คอนเสิร์ตนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงก่อนจะจากกันไปครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B1 นั่นเองค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงนะคะ B1 เป๊ะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านิยมใช้กันมากในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้
ถูกต้องครับเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนนะครับแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะครับช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวเนียนสดใสดูดีมีออร่าหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
ใช่แล้วค่ะ จากกันวันนี้นะคะ <laughs> ทิ้งที่อยู่ด้านล่างเอาไว้ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายมาแนะนำติชมรายการค่ะ
ครับ ได้เลยครับ หรือว่าใครอยากชมรายการของเรานะครับย้อนหลังนะครับเข้าไปกันได้กับที่ www.intv.co.th นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ